อุ้ย โอ้สบายดี
สบายดี
ลุงแซม โอ้ทักทายทักทายพี่น้องเอ้ยลุงแซมมายามอีกแล้ว มามืดมืดเลย คือมืดเท่ล่ะ ตั้งมืดนำลุงแซมบ่จักหรอก
<laughs> บ่ได้บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เห็นมื้อเช้านี้จำแชทไปแต่เห็นมื้อเช้านี้
เอ้า อืมสบายดี อืมพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเนาะสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องที่ติดตามอยู่ต่างประเทศทุกท่าน อ่ามื้อนี้โอกาสดีเนาะมื้อนี้เป็นวันที่ วันที่เก้าแล้วน้องแชมป์เนาะ อ่าวันที่เก้า เดือน เดือนสิบเนาะวันที่เก้าเดือนสิบสองพันยี่สิบสี่ พอดีมื้อแรงวันนี้ลุงแชมป์มายามบุญยูเนาะมื้อแรงวันนี้แล้วมื้อนี้ก็เลยลุงแชมป์สิออกไป อ่า ถ่ายคลิปถ่ายย่างห้ามป่าให้พี่น้องเบิ้งนี่ลุงแชมป์ก็เลยมายามบุญยูจังซั่นอ่านะผู้ใดที่มีโอกาสได้เข้ามาเบิ้งนี้เนาะก็ บุญยูข้อที่โอกาสนี้ฝากซองลุงแชมป์เลยซะพอดีเจอผักเขาเนี่ยลุง <laughs> นี่บ่ซอยคนแตงผักเขามา เหาะนกกับแกงผักกาด อ่ะ อ่ากำลัง ว่าจะกินเขากัน ฮะโอ้มาบุญยูก็จับกองมาท้ายรถยานบ่ทันลุงแซมลุงแซมสิไปปะ
<laughs> โอ้ยบ่เฝ้าดอก
เดี๋ยวนี้มีคนติดตามจากคนละ
เมื่อวานนี้มาเขาเขาเท่าได้
สี่สิบ
หกสิบสี่ร้อย
เดี๋ยวนี้หกสิบบ่เออจะไปดีเนาะ
อืมเพื่อไปล่าอยู่เนาะ
เออเขาเจ้าบ่เห็น
อืม
เนาะเพียงเนาะบุญยูฮะ
เขาคอมเมนต์ว่าเขาบ่เห็นบ่
แม่บ่แม่นเขาเจ้าซอกหาเจ้าบ่เห็น
ก็แม่น
เออซอกหาเจ้าบ่เห็นแล้ววันนี้ไปเบิ่งคลิปเจ้าเมื่อวานนี้ อ้าวเขาเจ้าก็ว่าอ้าวเขาบ่บ่บ่แจ้งซองนี่ก็บ่ฮู้โอ้
เนาะ
<laughs> ไปออกซองนึงบ่แจ้งก็บ่ฮู้ซองซะบ่บ่ฮู้ชื่อลุงแซมซองหยังก็เออหลายคนก็สิถามนะเนาะว่าอ่าหลังจากที่ หลังจากที่อันซองลุงแซมถูกปิดนี่ อ่ะเบิ่ง อ้าวคือมืดแท้ลุงแซม
เป็นเรื่อง
มันตั้งมืดหรือมันเป็นน้ำอันนั้นค่อยมืด อ่าบ่เป็นหยังเนาะเพียงเนาะก็น่าจะอันนั้นอยู่บางทีบ่อยู่บ่ได้เปิดแสงไฟขึ้น หลังจากที่ซ่องลุงแซมถูกปิดอะนะหลายคนก็สิฮู้ เนาะหลายคนก็สิฮู้ และหลังจากที่ลุงแซมตั้งซ่องมาอันนี้บ่มีผู้ฮู้นะ
เออ
เนาะ
อืมเขาก็อีซอกห้ากันอยู่
เออแม่นหลายคนที่ติดตามลุงแซมเข้าใจลุงแซมก็สิซอกหาลุงแซมว่าลุงแซมไปซ้ายลุงแซมบ่เฮ็ดช่อง YouTube แล้วบ่ที่จริงลุงแซมยังเฮ็ดช่อง YouTube อยู่พี่น้องยังเฮ็ดอ่า YouTube อยู่ยังเฮ็ด อ่ายังมีความมุ่งมั่นมีความมานะอดทนอยู่อยากเฮ็ด YouTube อ่า และ เดี๋ยวนี้เนาะลุงแซมกับบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดหลังจากคือซ่องที่ปิดแล้วก็เลยมาตั้งซ่องใหม่เนาะมาตั้งซ่องใหม่ก็ซ่องที่ลุงแซมตั้งชื่อใหม่ก็คือเออตั้งซ่องใหม่ก็คือชื่อเก่าอะไรพี่น้อง
อืม
อ่าชื่อเก่าแต่เป็นซ่องใหม่ฉะนั้นผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้ให้พี่น้องไปค้นหาอ่าลุงแซมพาเที่ยว
แม่น
เนาะลุงแซมพาเที่ยว คือลุงแซมพาเที่ยวอ่าโอ้เขาจะเปิดเพลงแห่งขนาดเนาะ <laughs> ลุงแซมพาเที่ยวโดยการพิมพ์ว่าอ่าพิมพ์เป็นภาษาไทยอะไรพี่น้องเนาะลอลิงสระอุเนาะบ่แม่นลอลิงว่าลอเรือลอลิงเนาะเออคือเก้าเนี่ยลุงแซมเอาพี่น้องเอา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 ลุงแซมเอาขึ้นมาเบิ่งมาบุญโยสิเปิดให้เบิ่ง
ลิงลิง ถ้ามันลิงมันเหลืองนี่ก็บ่เข้าใจอัน
อ่า บุญโยต้องได้เว้าเพื่อประกบเสียงเพลงเด้เนาะเขาจะเปิดเพลงแห้งๆอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์แน่นอนแหละเบิ่งนี้นะเด้พี่น้อง
หกสิบเก้าแล้วก็มี
เออผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนี้เอ่อฮู้แล้วไปติดตามเด้อเนี่ยลุงแซมพาเที่ยวอ่าลุงแซมพาเที่ยวเบิ่งลุงแซมอันอ่าเดี๋ยวนี้มีคนติดตามหกสิบเก้าคนเมื่อวานนี้สี่สิบคนถือว่าเพิ่มขึ้นสามคนเนาะลุงเนาะ
ตอนเช้าตอนเช้าตอนค่อยตื่นมาตอนเช้านะหกสิบสี่
เออ เออเดี๋ยวนี้ก็เริ่มอันนั้นแล้วเริ่มได้ขึ้นแล้วเอามีน้องมีแต่บุญยูฟ้ากก็เนาะฟ้ากติดตามลุงแซมอ่าอยู่ที่ซ่องลุงแซมซ่องไม้และอย่าลืมคอมเมนต์บอกบุญยูได้ว่าจะไปติดตามลุงแซมเพื่อให้บุญยูได้ฮู้เนาะว่าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งอ่ามีความคิดเห็นเป็นอะไรก็ว่ากันอ่าสำหรับคลิปนี้บุญยูจบเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าก็จะเปิดเพลงแห้งไล่เนาะเดี๋ยวค่อยท้ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ตื้ม
มานี่หกหกสิบเก้า เสียงเหมือนนี่บอกมาก่อนเลย